วันนี้อากาศดีนะคะทุกคน ให้ดูบรรยากาศรอบๆมีแสงแดด ท้องฟ้า วันนี้ จีจะพาทุกคนไปร้านเอเชียนะคะ วันนี้มีความรู้สึกว่าอยากกินกุ้งมากๆ แล้วก็ จะไปหากุ้งซื้อกุ้งแม่น้ำนะคะ มาเผากินกันวันนี้ โอเคค่ะ ไปค่ะ แต่ไม่แน่ใจนะว่าในร้านเอเชียจะถ่ายได้หรือเปล่า แต่คงจะถ่ายแค่หน้าร้านนะคะ โอเคค่ะ ไปกันค่ะ
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing.
ค่ะนี่ค่ะคือกุ้งแม่น้ำนะคะที่เรากำลังตามหาอยู่ ค่ะแล้วนี่ก็จีกำลังจะรอจ่ายเงินนะคะโอเควันนี้เราซื้อของเท่านี้ค่ะ อันนี้คือระหว่างทางที่จีกำลังจะกลับบ้านนะคะลมแรงมากค่ะทุกคนย่านนี้นะคะจะเป็นย่านแหล่งช้อปปิ้งค่ะ ค่ะจีก็หนาวนะคะทุกคนไม่ไหวแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังนั่งพักอยู่ค่ะทุกคนอันนี้คือของจีที่ซื้อมามีเท่านี้นะคะทุกคน เอาจักรยานมานะคะแต่ไม่ได้ถีบนะคะจูง ค่ะทุกคนดูนะคะตอนนี้กำลังค่ำแล้วค่ะจีกำลังจะกลับใกล้จะถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนใช้เวลาเดินทางค่อนข้างนานเลยนะคะ ค่ะตอนนี้จีก็ถึงบ้านแล้วนะคะนี่คือน้องแมวของจีเองค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะรีบเอาพวกนี้นะคะไปเข้าช่องแช่แข็งนะคะ แล้วก็จะเอาหอยกับกุ้งนะคะไปทำ จีจะทำ หอยนะคะแบบต้มส่วนกุ้งจีจะเอาไปเผาในเตาอบไปเลยค่ะ นี่นะคะคือหน้าตาของกุ้งแม่น้ำค่ะ ค่ะแล้วจีก็จะเอามาละลายน้ำแข็งเนาะแล้วหลังจากนั้นจีก็จะนำเข้าตู้อบนะคะแล้วก็จะใช้อุณหภูมิไฟ200เป็นแบบปิ้งย่างค่ะทุกคนไปเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้จีด้วยค่ะขอบคุณมากๆค่ะ